ออน มึงจะไปไหนแต่เช้าเนี่ย
พี่โจฉันมีธุระฉันยิ่งรีบๆอยู่อย่าเพิ่งถาม
ธุระแกที่ไปหาหวยใช่ไหม
พี่ก็รู้อยู่จะถามทำไมเนี่ยฉันรีบไปแล้วเฮ้ย
ไม่เคยช่วยทำมาหากินเลย
ยายนกตื่นหรือยังวะเนี่ยป้านกตื่นหรือยัง
น่าเบื่อว่ะ
ป้านกโอ้ยตื่นยังเนี่ยโอ้ยนี่มันกี่โมงกี่ยามแล้วเนี่ยตื่นตื่นตื่น
ตื่นนะเว้ย มึงจะแหกปากทำไมวะเสียงดังสามบ้านแปดบ้านเนี่ย กูตื่นกันหมดแล้ว รอมึงอยู่เนี่ย ที่หลังมึงไม่ต้องเสียงดังขนาดนี้ก็ได้หรอกชาวบ้านเขาจะรำคาญเอา
เร็ว
เออไป
ฉันจอดจักรยานทิ้งไว้ที่นี่ก่อนนะ
เออเอาไว้นี่แหละก็มันไม่ไกลไม่ใช่หรอ ตักทายอยู่เลยไปเร็วๆๆเข้า
ไปแล้วนะพลอย
ไปเปล่า
จ้า
นางพลอย พ่อแล้วเบื่อแม่แกจริงๆเลยออกไปกับนางออนนะไม่มีอะไรหรอกนอกจากจะไปหาเลขหาเบอร์
แล้วพ่อรู้ได้ยังไงว่าแม่กับป้าออนน่ะเขาไปหาเลขเด็ดกัน
คนแถวเนี่ยเขารู้กันทั้งบางแหละถ้าแม่แกกับนางออนออกไปด้วยกันนะไม่มีอะไรมากหรอกนอกจากไปหาเลขหาเบอร์กันนี่แหละ
โอ้ยความสุขเขานะพ่อ
พ่อเข้าใจว่าความสุขของแม่เอง พ่อกลัวว่าสักวันหนึ่งอ่ะมันจะหมดตัวเพราะเลขเด็ดของมันนี่แหละ
พอพอเลิกบ่นเดี๋ยวฉันทำกับข้าวให้กิน
เออทำไปกำลังหิวเลยเว้ย ทำไงกับมันนะนี่
ป้านกเมื่อคืนฉันฝันเห็นงูตั้งหลายตัว พูดแล้วยังขนลุกอยู่เลยเนี่ยแต่ดีนะมันไม่กัดฉันถ้ามันกัดฉันแล้วก็ฉันได้ผัวเพิ่มขึ้นมาอีกคนแน่ๆ
โอ้ยถึงได้ผัวเพิ่มเลยเหรอวะ
เออว่าแต่ตีเป็นเลขอะไรดีอะป้า
ฝันเห็นงูงูงู เฮ้ย นี่ ฉันว่าวะเลขแปดว่ะ เฮ้ยย้อน แปดเก้า
โอ้ยป้าเลขสวยมากเข้าแน่นอนงวดนี้เอาปากกาล่ะกระดาษล่ะไม่มีหรอ
มีสี่พกมาด้วย
เอ้ยเอาเอามาเลยคุณนายคุณนายค่ะคุณนายท่องเอาไว้นะคะเราจะเป็นคุณนายค่ะอีกไม่กี่วันมันก็จะออ่กแล้ว
นี โอ้โหหลายชื่อเต็มเลย
แปดเก้าดีนะที่ฝัน ฝันนี้ต้องโดนอ่ะอืม นั่นแหละ มันต้องฝันแน่มันต้องเข้าแน่ๆรอบนี้
ก็ ศูนย์แปดเก้า ศูนย์เก้า
เหนื่อยเว้ย
เอากลับมาซะเย็นเลย ได้ไหมเลขเด็ดเนี่ย
นี่พี่โจ อย่ามาว่าแดกดันฉันได้ไหมถ้าพี่พูดแบบเนี้ยเดี๋ยวเลขมันจะไม่เข้าโบราณเขาถือนะ แต่ถ้าเลขมันเข้านะฉันจะไม่ให้พี่เลยบาทเดียวฉันก็จะไม่ให้จำไว้
เฮ้ย ขอให้มันถูกสักทีเถอะ เห็นเล่นมากี่ปีแล้ว ไม่เคยเห็นจะถูก
ว่ามีผัวป่าแบบนี้ไงออนเลยไม่ถูกหุ้ยน่ารำคาญไม่จะพูดแล้วนะอะไรก็ไม่รู้
กับผัวยังท่าไง หัวนอน เฮ้ย
โอ้ย ปวดขาจังเลยวันเนี้ยโอ้ย
นี่ หายไปทั้งวัน อย่ามาบ่นให้ฉันได้ยินนะ แล้วไหนอะเลขเด็ดที่ไปหามา
ไอ้ออฟ เอ็งอย่ามาปากดีเลยนะแกนะฮะ ฉันน่ะไปยืมขาแกมาเดินนี่ไง เลขเด็ดอะฉันน่ะได้แล้ว
ยายนก ฉันถามจริงๆนะวะแกกับนางออนน่ะเมื่อไหร่จะเลิกเล่นหวยกันสักทีวะ อืม
นี่ แกจะบ่นมันได้อะไรขึ้นมาฮะ ถึงแกบ่นฉันยังไงนะแกห้ามฉันได้ไหมล่ะ ฉันก็ไปอยู่ดีแหละ
นางนก แกเชื่อฉันนะสักวันหนึ่งอ่ะแกจะไม่มีเงินแม้แต่จะซื้อข้าวสารมากรอกหม้อแล้วแกคอยดูว่าฉันพูดจริงไหม
โอ๊ย พูดมากบ่นอยู่นั่นแหละรำคาญ หวยเขยมีใช่เคลื่อนหมดละมั้ง
วันๆไม่ทำอะไร หาแต่เลขหาแต่เบอร์
บ่นแม่อีกแล้วเหรอพ่อ เสียงดังเชียร์ ฉันคิดเหมือนพ่อนั่นแหละว่าเมื่อไหร่แม่แกจะเลิกเล่นหวยสักที
แล้วแกคอยดูนะแม่แกจะเลิกเล่นหวยต่อเมื่อหมดตัวแล้วแกคอยดูว่าฉันพูดจริงไหม
จะหมดตอนไหนล่ะ
เฮ้ย
ป้าฉันเบื่อผัวฉันมากเลย จะนอนก็ไม่ได้นอนบ่นอยู่ได้น่ารำคาญ
ฉันก็เหมือนกัน ผัวฉันนะ ตื่นเช้าขึ้นมามันก็บ่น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 มันจะบ่นอะไรนักหนานี่ถ้าฉันถูกขึ้นมานะอย่าหวังเลย
ฮัลโหล นึกว่าเจ้าหนี้โทรมาทวงเงิน
ใครโทรมาวะ
โทรผิดอะป้า
เฮ้ย น้องออน เอ็งดูดิไอ้หมายเลขที่โทรมาหาเอ็งเมื่อกี้เนี่ย ลงท้ายเลขอะไรวะ
เออจริงด้วยสิป้า
เฮ้ย
ดูสิเนี่ยดูสิอืม
สวยว่ะ
ไม่ได้ปากกามาจดด้วย เตรียมตัวเป็นคุณนายได้เลย
วันนี้
กลับไปจะไปเรียกผัวว่าคุณชายโจ ดีไหม
พลอยไปนัดได้แหม่มไว้ว่าจะไปถางหญ้าให้เขาไป
จ้ะพ่อ
ไปช่วยพ่อหน่อย นู่น แม่เอง
อือหือวันนี้ไม่ไปไหนเหรอจ๊ะแม่
แม่เองอ่ะเขาจะอยู่ติดบ้านได้ต่อเมื่อวันหวยออกนี่แหละนางพลอยเอ้ย
วันนี้นะแม่จะไม่ด่าใครหรอก <coughs> คุณออฟ ลูกพลอยจะไปไหนก็เชิญตามสบายเลยนะจ๊ะพอวันนี้นะแม่จะรวย
ไปนางพลอยทำงานดีกว่า
วันนี้วันรวยคุณนายออน
เฮ้ย วันนี้ทำไมอยู่บ้านได้ ประเทศไทยหิมะคงจะตก
แหมพี่โจลืมไปแล้วเหรอวันนี้เป็นวันรวยของฉันนะถ้าฉันรวยฉันก็จะเรียกพี่ว่าคุณชายโจ
เออ ถ้าไม่เป็นวันนี้นะคงไม่ได้เห็นหัวเห็นหางกันหรอก อยู่ก็ดีแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้จะจ่ายค่าร้าน เอาบัญชีมาให้ด้วยล่ะ
เออได้จ้ะพี่เดี๋ยวตอนเย็นนะ ตายแล้ว โอ้ เบิกเงินออกมาตั้งหลายพัน ลืมอีกว่าจะต้องจ่ายค่าเช่าร้านเขา ไม่เป็นไร ยังไงเย็นนี้ฉันก็จะต้องรวยอยู่ละ รวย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 สาธุรวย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 นะจ๊ะคุณนายออนรวยรวยรวยท่องไว้ว่ารวยรวยรวย <laughs> คุณนายออนคุณชายโจ
เลขท้ายสองตัวที่ออก หก เก้า
โอ้ย
โอ้ย ตายแน่เลยอะ ถอนเงินออกมาเยอะขนาดนี้หวยก็ไม่ถูกอีกจะเอาเงินมาใส่บัญชีให้เขาคืนเนี่ย
เจ็บใจไว้ ทำไมมันไม่ออกแปดเก้าวะโอ้โหออกมาได้หกเก้า
ออน เอาสมุดบัญชีมาให้พี่หรือยัง แล้วทำไมทำหน้าตาแบบนั้นน่ะ ออน เบิกเงินไปทำอะไรตั้งหลายพัน แล้วพรุ่งนี้จะเอาเงินที่ไหนจ่ายค่าร้านให้เขาเนี่ย
คือฉันเบิกมาจ่ายค่าหวยที่ฉันแทงไว้จ้ะพี่แต่ว่าฉันกะว่าถ้ามันถูกอ่ะฉันจะมาคืนพี่อะจ้ะ
แต่นี่มันไม่ถูกไง งานการแกก็ไม่ทำข้าทำคนเดียวมันเหนื่อยรู้ไหม เตรียมเก็บข้าวของมาได้เลยเนี่ยไม่มีเงินจ่ายค่าร้านให้เขาเนี่ย
พี่โจ้ฉันขอโทษนะพี่ฉันขอโทษจริงๆเออฉันสัญญาว่าต่อไปนี้ฉันจะทำงานช่วยพี่ทุกอย่างเลยนะฉันจะตั้งใจทำทุกอย่างที่พี่บอกพี่สั่งทุกอย่างเลย และที่สำคัญนะฉันสัญญาว่าฉันจะไม่เล่นหวยไม่ซื้อหวยอะไรอีกเลยพี่นะแต่ขอให้พี่ยกโทษให้ฉันนะพี่นะพี่โจ้
เออ พี่ยกโทษให้ จำไว้ด้วยนะพูดอะไรไว้อะทำไม่ได้อย่างที่พูดด้วย
อย่างน้อยก็ยกโทษให้เลยวะ
นางนก ฉันเพิ่งกลับมาจากบ้านนางแหม่มเนี่ยมันบอกว่าแกไปกู้ตังค์มันมาสองหมื่นแล้ววันนี้ต้องจ่ายดอกเขาสามพัน แล้วจะเอาที่ไหนมาจ่ายเขา
ตั้งสามพันเลยนะแม่ แม่ยังไม่ได้ทำงานอะไรเลย แม่จะเอาตังค์ที่ไหนไปจ่ายเขา
ลำพังฉันกับนางพลอยน่ะไปทำสวนมาเนี่ยก็ได้เงินยังไม่ถึงแล้วสามพันน่ะ แกนี่นะ สร้างเดี๋ยวความเดือดร้อนให้ครอบครัว แกนี่นะ
เออ พลอย แม่ขอโทษนะลูกนะ ออฟ ฉันขอโทษแกจริงๆนะ ต่อไปเนี่ยฉันจะไม่หาเรื่องให้แกเดือดร้อนอีกแล้ว พลอย
แกสัญญาแล้วนะสัญญากับฉันกับลูกนะว่าแกจะไม่ทำแบบนี้อีกแกจะเลิกเล่นหวยเลิกไปกู้ตังค์ชาวบ้านเขาแล้วส่วนเรื่องที่แกไปกู้นางแหม่มมาน่ะเดี๋ยวฉันเองเนี่ยจะไปคุยกับมัน
จริงๆนะแม่
จ้าจริงๆแต่ลูก